สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนถ้ายังไม่ได้กดติดตามผมฝากกดติดตามด้วยนะครับมีคลิปใหม่ๆให้ดูทุกๆวันฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพี่ๆเพื่อนๆฝากสนับสนุนช่องของผมด้วยนะครับ เรามีสินค้าดีๆกดสั่งซื้อ ได้เลยนะครับมีสินค้าดีมีคุณภาพให้บริการขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมีคลิปใหม่ๆที่ผมตั้งใจทำมาให้ดูก่อนใครขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ เอฟ ซี ฝั่งลาวด้วยนะครับ สิงโต ชื่อวิทยาศาสตร์ Panthera leo จัดอยู่ในไฟลัมสัตว์มีกระดูกสันหลังชั้นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอยู่ในวงเสือและแมว Felidae ซึ่งเป็นวงเดียวกับแมวสิงโตมีขนาดลำตัวใหญ่ขนาดไล่เลี่ยกับเสือโคร่งทั่วไป P. tigris ซึ่งเป็นสัตว์ในสกุลแพนเทรา Panthera เหมือนกันจัดเป็นสัตว์ในวงเสือและแมว Felidae ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดรองมาจากเสือโคร่งไซบีเรีย พี ที แอล ที คือพื้นลำตัวสีน้ำตาลไม่มีลายตัวผู้เมื่อโตเต็มที่จะมีขนสร้อยคอยาวขนปลายหางเป็นผู้ชอบอยู่เป็นฝูงตามทุ่งโล่งมีน้ำหนักประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ห้าร้อยห้าสิบ ปอนด์ ตัวเมียมีขนาดเล็กกว่ามักทำหน้าที่ล่าเหยื่อมีน้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัม สี่ร้อย ปอนด์ มีถิ่นกำเนิดในทวีปแอฟริกาและประเทศอินเดียในป่าธรรมชาติสิงโตมีอายุขัยประมาณ สิบถึงสิบสี่ ปี ส่วนสิงโตที่อยู่ในกรงเลี้ยงมีอายุยืนถึง ยี่สิบ ปีสิงโตฝูงหนึ่งมักประกอบด้วยตัวผู้ที่โตเต็มวัยตัวเมียและลูกสิงโตจำนวนหนึ่งสิงโตตัวเมียมีหน้าที่ออกล่าเหยื่อ และมักออกล่าเป็นกลุ่ม โดยถ้าว่าไปอาหารหลักของสิงโตคือสัตว์กีบเท้าสิงโต เป็นนักล่าระดับสูงสุดในห่วงโซ่อาหาร และในบางครั้งอาจล่ามนุษย์เพื่อเป็นอาหาร แม้โดยปกติมนุษย์จะมิใช่อาหารหลัก ที่อยู่อาศัยของสิงโตตามธรรมชาติได้แก่ทุ่งหญ้า สวรรณาและป่าพุ่มโดยทั่วไปสิงโตมักใช้ชีวิตกลางวันแต่สามารถปรับตัวให้มีพฤติกรรมตื่นตะวะในเวลากลางคืนเมื่อถูกคุกคามได้มากกว่าสัตว์ตระกูลแมวชนิดอื่นในช่วงยุคหินใหม่สิงโต ขยายอาณาเขตแพร่กระจายไปทั่วทวีปแอฟริกาและยูเรเซียตั้งงอแต่ยุโรปตะวันออกเฉียงใต้ไปจนถึงอินเดีย แต่ในเวลาต่อมาได้ลดจำนวนลงเหลือกระจัดกระจายในแอฟริกาตอนใต้รวมถึงทะเลทรายซาฮาราและอินเดียตะวันตกสิงโต เป็นหนึ่งในสัตว์ที่มีชื่ออยู่ในรายการของบัญชีแดง ไอ ยู ซี เอ็น มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เนื่องจากประชากรในทวีปแอฟริกาได้ลดลงมากถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ปัญหาในปัจจุบันคือสิงโตที่อยู่นอกเขตอนุรักษ์โดยทั่วไปไม่ได้รับการคุ้มครอง และยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดของการลดจำนวนลง แต่คาดว่าสาเหตุหลักมาจากการถูกคุมคามที่อยู่อาศัยโดยมนุษย์ สิงโตเป็นหนึ่งในสัตว์ที่เป็นที่รู้จักมากที่สุด และมีความผูกพันกับวัฒนธรรมของมนุษย์ โดยมักปรากฏในงานศิลปะประติมากรรมธงชาติ และสื่อรวมถึงวรรณกรรมร่วมสมัยและภาพยนตร์สมัยใหม่สิงโตถูกเลี้ยงโดยมนุษย์ตั้งแต่สมัยจักรวรรดิโรมัน และเป็นสัตว์สายพันธุ์สำคัญที่ได้รับการร้องขอให้จัดแสดงในสวนสัตว์ทั่วโลกตั้งแต่ปลายศตวรรษที่ สิบแปด นอกจากนี้ยังมีการแสดงภาพสิงโตอย่างเด่นชัดในวัฒนธรรมสมัยอียิปต์โบราณสืบมาถึงวัฒนธรรมโบราณและยุคกลาง สิงโตเป็นสปีชีในสกุลแพนเทรา แพนเตอร์ และเป็นญาติใกล้ชิดกับสปีชีอื่นในสกุลเดียวกันคือเสือโคร่ง เสือจากัวและเสือดาวแพนเตอร์โย มีวิวัฒนาการในทวีปแอฟริการะหว่าง หนึ่งล้านถึง แปดแสน ปีมาแล้วก่อนจะแพร่กระจายไปทั่วภูมิภาคซีกโลกตอนเหนือ หก สิงโตปรากฏตัวในทวีปยุโรปครั้งแรกเมื่อ เจ็ดแสน ปีก่อน ซึ่งมีการค้นพบสิงโตชนิดย่อย Panthera leo ที่อีเซเนีย ไอเซอร์เนีย ในประเทศอิตาลีจากสิงโตชนิดนี้ก็กลายเป็นสิงโตถ้ำ Panthera leo spelaea ในภายหลังปรากฏตัวขึ้นเมื่อ สามแสน ปีมาแล้ว ระหว่างปลายสมัยไพลสโตซีนสิงโต ได้แพร่กระจายสู่อเมริกาเหนือและอเมริกาใต้ และวิวัฒนาการเป็นสิงโตอเมริกา Panthera leo atrox เจ็ด สิงโตได้สูญหายไปจากตอนเหนือของทวีปยูเรเชีย และทวีปอเมริกาในช่วงจุดจบของการเปลี่ยนสภาพโดยธารน้ำแข็งครั้งสุดท้ายเมื่อ หนึ่งหมื่น ปีมาแล้วแปดซึ่งอาจเป็นเหตุการณ์การสูญพันธุ์ครั้งที่สองของมหพันธุ์สัตว์ เมกฟอน ในสมัยไพลสโตซีน เก้า ชนิดย่อย สิงโตในปัจจุบันเดิมมี สิบสอง ชนิดย่อยที่ได้รับการยอมรับจำแนกความแตกต่างจากแผงคอขนาด และการกระจายพันธุ์ เพราะลักษณะเหล่านี้ไม่ได้มีในสำคัญ และมีความแปรผันในแต่ละตัวสูงทำให้รูปแบบส่วนมากอาจไม่ใช่ชนิดย่อยที่แท้จริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการตั้งอยู่บนพื้นฐานคาองสิงโตในสวนสัตว์ซึ่งไม่ทราบแหล่งที่มานั้นอาจมีความโดดเด่นแต่ผิดปกติในลักษณะทางสันฐานวิทยา สิบ ปัจจุบันเหลือเพียง แปด ชนิดย่อยที่ได้รับการยอมรับ แปด สิบเอ็ด แม้ว่าหนึ่งในนั้นสิงโตแหลมกูดโฮปกติจำแนกเป็น Panthera leo melanochaita อาจเป็นโมฆะ สิบเอ็ด แม้ว่า เจ็ด ชนิดย่อยที่เหลืออาจดูมาก แต่ความแปรผันของไมโทคอนเดรียในสิงโตแอฟริกาปัจจุบันกลับไม่มากนักซึ่งแสดงว่าสิงโตในตอนใต้ของทะเลทรายซาฮาราทั้งหมดสามารถพิจารณาเป็นชนิดย่อยเดียวกันได้อาจเป็นเพราะการแยกตัวในสองเครือบรรพบุรุษหลักหนึ่งในทางตะวันตกของเกรทริฟต์แวลลีย์ และอีกหนึ่งในทางตะวันออกสิงโตจากซาโวเซโวในทางตะวันออกของประเทศเคนยามีพันธุกรรมใกล้เคียงกับสิงโตในทรานวาน ทรานสวอลแอฟริกาใต้มากกว่าสิงโตในเทือกเขาอเบอร์แดแอเบอร์แดในทางตะวันตกของประเทศเคนยา สิบสอง และ สิบสาม ในทางกลับกัน เปอร์ คริสเตียนเซนเปอร์คริสเชนเซนทำการวิเคราะห์กะโหลกสิงโต ห้าสิบแปด กะโหลกใน สาม พิพิธภัณฑ์ในยุโรป และพบว่าถ้าใช้สันฐานวิทยาของกะโหลกสามารถแยกชนิดย่อยได้เป็นครูเกอรีนิวบิเคอร์เพอร์ซิเคอร์และเซนิกาเลนซิสขณะที่มีการเลื่อมล้ำกันระหว่างเบนเบอร์กีกับเซนิกาเลนซิส และครูเกอรีสิงโตเอเชียเพอร์ซิเกอร์มีความโดดเด่นอย่างเด่นชัด และสิงโตแหลมกูดภูมีลักษณะใกล้ชิดกับสิงโตเอเชียมากกว่าสิงโตแอฟริกา สิบสี่ สิงโตในปัจจุบัน มี แปด ชนิดย่อยในปัจจุบันสมัยโฮโลซีนที่ได้รับการยอมรับ พี แอล Persic หรือที่รู้จักกันในชื่อสิงโตเอเชียสิงโตเอเชียใต้สิงโตเปอร์เซีย หรือสิงโตอินเดียมีการกระจายพันธุ์จากประเทศตุรกีข้ามเอเชียตะวันตกเฉียงใต้สู่ประเทศปากีสถานประเทศอินเดีย และแม้กระทั่งประเทศบังคลาเทศอย่างไรก็ดีด้วยความที่มันเป็นสิงโตฝูงใหญ่ และออกหากินในเวลากลางวันทำให้ง่ายต่อการล่ามากกว่าเสือโคร่งหรือเสือดาว ปัจจุบันเหลือเพียงราว สามร้อย ตัวในอุทยานแห่งชาติปากีในประเทศอินเดีย สิบห้า หลักฐานทางพันธุกรรมชี้ให้เห็นบรรพบุรุษสิงโตอินเดียแยกออกจากบรรพบุรุษของสิงโตแอฟริกาในระหว่าง เจ็ดหมื่นสี่พัน และ สองแสนสามพัน ปีมาแล้ว แปด พี แอล แอล อี โอ หรือที่รู้จักกันในชื่อสิงโตบาบารีเดิมมีการกระจายพันธุ์จากประเทศโมร็อกโกถึงประเทศสียิปปัจจุบันสูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติจากการถูกล่าอย่างหนักสิงโตบาบารีตัวสุดท้ายถูกฆ่าตายในประเทศโมร็อกโกในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง สิบหก เป็นสิงโตชนิดย่อยที่มีขนาดใหญ่มากชนิดหนึ่ง สิบเจ็ด มีรายงานว่ายาว สาม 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 เมตร สิบ สิบแปด ฟุต และหนักมากกว่า สองร้อย กิโลกรัม สี่ร้อยสี่สิบ ปอนด์ ในเพศผู้มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับสิงโตเอเชียมากกว่าสิงโตแอฟริกามีสิงโตจำนวนหนึ่งในกรงเลี้ยงที่อาจจะเป็นสิงโตบาบารี สิบแปด โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิงโต เก้าสิบ ตัวที่ได้รับสืบทอดมาจากราชวงศ์โมร็อกโกที่สวนสัตว์ระบาดเรบาด สิบเก้า พี แอล Senegalensis หรือที่รู้จักกันในชื่อสิงโตแอฟริกาตะวันตกพบในทางตะวันตกของแอฟริกาจากประเทศเซเนกัลถึงประเทศไนจีเรีย ยี่สิบ พี แอล Ascendic หรือที่รู้จักกันในชื่อสิงโตคองโกตะวันออกเฉียงเหนือพบในบริเวณตะวันออกเฉียงเหนือของคองโก พี แอล Nubica หรือที่รู้จักกันในชื่อสิงโตแอฟริกาตะวันออกสิงโตมาไซ หรือสิงโตซาโวพบทางตะวันออกของแอฟริกาจากประเทศเอธิโอเปีย และประเทศเคนยาถึงประเทศแทนซาเนีย และประเทศโมซัมบิก ยี่สิบ พี แอล เบนเบอร์กี หรือที่รู้จักกันในชื่อสิงโตแอฟริกาตะวันตกเฉียงใต้ หรือสิงโตกาตองงาพบในทางตะวันตกเฉียงใต้ของแอฟริกา ประเทศนามิเบีย ประเทศบอตสวานา ประเทศแองโกลากาตองงา ซาเอีย ประเทศแซมเบีย และประเทศซิมบับเว ยี่สิบ พี แอล ครูเกอรี หรือที่รู้จักกันในชื่อสิงโตแอฟริกาตะวันออกเฉียงใต้ หรือสิงโตเทรนเวนพบในบริเวณซานเวลของแอฟริกาตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงอุทยานแห่งชาติครูเกอร์ ยี่สิบ พี แอล เมลานอไคหรือที่รู้จักกันในชื่อสิงโตแหลมกูดโฮบสูญพันธุ์จากธรรมชาติราวปีคศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบผลจากการวิจัยไมโทคอนเดรีย ดี เอ็น เอ พบว่า ไม่ควรแยกสิงโตแหลมกูดโฮบออกมาเป็นชนิดย่อยอาจเป็นไปได้ว่าสิงโตแหลมกูดโฮบเป็นประชากรที่อยู่ใต้สุดของการกระจายพันธุ์ของสิงโตชนิดย่อย พี แอล ครูเกอรี สิบเอ็ด สิงโตสมัยไพลสโตซีน มีชนิดย่อยของสิงโต สองถึงสาม ชนิดที่มีชีวิตอยู่ในช่วงสมัยก่อนประวัติศาสตร์ P L Atrox หรือที่รู้จักกันในชื่อสิงโตอเมริกา หรือสิงโตถ้ำอเมริกากระจายพันธุ์ในทวีปอเมริกาจากประเทศแคนาดาถึงประเทศเปรูในสมัยไพลสโตซีน จนกระทั่งราวหนึ่งหมื่นปีมาแล้ว ชนิดย่อยนี้บางครั้งได้รับการพิจารณาเป็นตัวแทนที่แยกจากกันของชนิดเป็นสัตว์สปีชีส์ที่ไม่ใช่สิงโต แต่การศึกษาถึงวิวัฒนาการแสดงว่าแท้จริง แล้วมันคือชนิดย่อยของสิงโต Panthera leo แปด ยี่สิบเอ็ด เป็นสิงโตขนาดใหญ่ลำตัวยาวประมาณ หนึ่ง หก สอง ห้าม ห้า แปด ฟุต ยี่สิบสอง พี แอล Fossilis หรือที่รู้จักกันในชื่อสิงโตถ้ำไพลสโตซีนต้นตอนกลางมีชีวิตอยู่เมื่อประมาณ ห้าแสน ปีมาแล้วค้นพบซากดึกดำบรรพ์ที่ประเทศเยอรมนี และประเทศอิตาลีมีขนาดใหญ่กว่าสิงโตแอฟริกาในปัจจุบันขนาดใกล้เคียงกับสิงโตถ้ำอเมริกา แปด ยี่สิบสาม ภาพสิงโตถ้ำในโถงแมวถ้ำลาสโก P. L. spelaea หรือที่รู้จักกันในชื่อสิงโตถ้ำยุโรปสิงโตถ้ำยูเรเชีย หรือสิงโตถ้ำยุโรปไพลสโตซีนตอนปลายปรากฏขึ้นเมื่อในยูเรเชีย สามแสน ถึง หนึ่งหมื่น ปีมาแล้ว แปด สิงโตชนิดนี้เป็นที่รู้จักจากภาพวาดยุคหินเก่า งาหรือเขาสัตว์แกะสลัก และรูปปั้นจากดิน ยี่สิบสี่ มีลักษณะหูยื่นหางเป็นผู้อาจมีลายทางจางๆคล้ายเสือโคร่ง และเพศผู้บางตัวมีขนแผงคอ ยี่สิบห้า ชนิดย่อยที่ยังไม่แน่นอน P. L. Sinhalius หรือที่รู้จักกันในชื่อสิงโตศรีลังกาดูเหมือนจะสูญพันธุ์เมื่อประมาณ สามหมื่นเก้าพัน ปีมาแล้ว มีการขุดค้นพบเพียงฟันสองซี่เท่านั้นที่กุรุวิตา คุรุวิทอด้วยพื้นฐานของฟันสองซี่นี้ P. ดีแรนิรากยา P. ดิราเนียเกล ได้ตั้งชนิดย่อยขึ้นในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ยี่สิบหก P. L. Europaea หรือที่รู้จักกันในชื่อสิงโตยุโรปสถานะชนิดย่อยของสิงโตชนิดนี้ยังไม่เป็นที่แน่ชัด ซึ่งมันอาจจะเป็นชนิดย่อย Panthera leo persica หรือ Panthera leo spelaea ก็ได้สิงโตชนิดนี้สูญพันธุ์เมื่อราวคริสต์ศักราชที่ หนึ่งร้อย เพราะการล่าและหาประโยชน์มากเกินไปสิงโตมีถิ่นอาศัยในบอลข่าน คาบสมุทรอิตาลี ตอนใต้ของประเทศฝรั่งเศส และคาบสมุทรไอบีเรียเป็นสัตว์ที่นิยมล่าในโรมันและกรีก P L ยังอีหรือ Panthera E มีชีวิตอยู่เมื่อ สามแสนห้าหมื่น ปีมาแล้ว ยี่สิบเจ็ด ความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับสิงโตชนิดย่อยในปัจจุบันยังคลุมเครือมันอาจเป็นสปีชีส์ที่แยกออกไปต่างหาก P. L. maculatus หรือที่รู้จักกันในชื่อมาโรไซหรือสิงโตลายจุดบางคนเชื่อว่าเป็นสิงโตชนิดย่อยแต่ก็อาจเป็นสิงโตเต็มวัยที่ยังคงเหลือลายจุดจากวัยเด็กไว้ถ้ามันเป็นชนิดย่อยจริงสิงโตชนิดนี้จะสูญพันธุ์ไปตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ยังมีความเป็นไปได้อีกกรณีหนึ่งคือมันเป็นลูกผสมตามธรรมชาติของสิงโตกับเสือดาวหรือที่รู้จักกันในชื่อเลโอปอนลีอพอนแต่มีความเป็นไปได้น้อยมาก สิงโตเป็นสัตว์ที่สูงที่สุด สูงจรดหัวไหล่ ในวงแมวและมีน้ำหนักมากที่สุดเป็นอันดับสองรองจากเสือโคร่งสิงโตมีกะโหลกศีรษะคล้ายกับเสือโคร่งมากแม้ว่า บริเวณกระดูกหน้าผากจะยุบนงอและแบนราบกับหลังเบ้าตาสั้นกว่าเล็กน้อยกะโหลกศีรษะของสิงโต มีโพรงจมูกกว้างกว่าเสือโคร่งอย่างไรก็ตามเนื่องจากความแปรผันในของกะโหลกศีรษะของสัตว์ทั้งสองชนิดปกติแล้ว จึงมีเพียงโครงสร้างของขากรรไกรล่างเท่านั้นที่เป็นตัวบ่งชี้ที่น่าเชื่อถือได้ว่าเป็นสปีชีส์ใด ยี่สิบเก้า สีขนของสิงโต จะมีตั้งแต่สีน้ำตาลอมเหลืองจางๆถึงค่อนข้างเหลือง ออกแดงหรือน้ำตาลเข้มส่วนท้องมีสีอ่อนกว่า และผู้หางมีสีดำลูกสิงโตที่เกิดมาจะมีจุดลายรูปดอกกุหลาบสีน้ำตาลบนลำตัวคล้ายกับเสือดาวแม้ว่าจุดเหล่านี้ จะจางหายไปเมื่อสิงโตโตเต็มวัยแต่บ่อยครั้งกลับยังสามารถพบเห็นได้จางๆบนขาและส่วนท้องโดยเฉพาะในสิงโตเพศเมีย สิงโตเป็นสมาชิกเพียงชนิดเดียวในวงเสือและแมวที่แสดงความแตกต่างระหว่างเพศอย่างชัดเจน และแต่ละเพศก็จะบทบาทพิเศษต่างกันไปในฝูงในกรณีสิงโตเพศเมียเป็นนักล่าไม่มีแผงคอหนาเป็นภาระเช่นในเพศผู้ซึ่งดูเหมือนเป็นอุปสรรคต่อสิงโตเพศผู้ที่จะอำพรางตัวเข้าใกล้เหยื่อ และสร้างความร้อนเป็นอย่างมากเมื่อต้องวิ่งไล่ติดตามเหยื่อสีของแผงคอในสิงโตเพศผู้อยู่ระหว่างสีเหลืองอ่อนถึงดำปกติจะเข้มขึ้นเรื่อยๆเมื่อสิงโตมีอายุมากขึ้น ในการเผชิญหน้ากับสิงโตตัวอื่นแผงคอ จะทำให้สิงโตดูมีขนาดใหญ่ขึ้น น้ำหนักของสิงโตที่โตเต็มที่จะอยู่ระหว่าง หนึ่งห้าศูนย์ สองห้าศูนย์ กก สามสามศูนย์ ห้าห้าศูนย์ ปอนด์สำหรับเพศผู้และ หนึ่งสองศูนย์ หนึ่งแปดสอง กก สองหกสี่ สี่ศูนย์ศูนย์ ปอนด์สำหรับเพศเมีย สามสิบ โนเวล โนอัล และแจ็คสัน แจ็คสัน รายงานว่าน้ำหนักตัวของสิงโต โดยเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลกรัมสำหรับเพศผู้และ หนึ่งร้อยยี่สิบหก กิโลกรัมสำหรับเพศเมียมีสิงโตเพศผู้ตัวหนึ่งที่ถูกยิงตายใกล้กับภูเขาเคนยามีน้ำหนัก สองร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลกรัม หกร้อย ปอนด์ สิบหก สิงโตมีแนวโน้มของขนาดตัวที่แปรผันขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อม และบริเวณถิ่นอาศัยผลการบันทึกน้ำหนักของสิงโต ที่กระจายพันธุ์เป็นวงกว้างในกรณีสิงโตในแอฟริกาใต้มีแนวโน้มของน้ำหนักตัวมากกว่าสิงโตในแอฟริกาตะวันออก มีลักษณะเด่นชัดมากที่ปรากฏในสิงโตเพศผู้และเพศเมียคือมีขนกระจุกที่ปลายหางในสิงโตบางตัวขนกระจุกจะปกปิดเงี่ยงกระดูกหรือปุ่มงอกซึ่งยาวประมาณ ห้า มิลลิเมตรซึ่งเกิดจากส่วนสุดท้ายของกระดูกหางรวมตัวกันสิงโตเป็นสัตว์ตระกูลแมวเพียงชนิดเดียวที่มีขนกระจุกที่ปลายหางหน้าที่ของขนกระจุก และเงี่ยงกระดูกยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดเมื่อแรกเกิดลูกสิงโต จะไม่มีขนกระจุกนี้ขนกระจุกจะเริ่มเกิดขึ้นมาเมื่อมีอายุประมาณห้าเศษหนึ่งส่วนสองเดือนและสังเกตเห็นได้ชัดเจนเมื่ออายุเจ็ดเดือน สามสิบสี่ ขนแผงคอ แผงคอของสิงโตเพศผู้ที่โตเต็มวัยเป็นลักษณะเฉพาะที่โดดเด่นของสปีชีส์นี้ ซึ่งไม่พบในสัตว์ในวงเดียวกันชนิดอื่นส่งผลให้มันแลดูมีขนาดใหญ่ขึ้นช่วยในแสดงออกของการข่มขู่ได้ดีเยี่ยมเมื่อเผชิญหน้ากับสิงโตตัวอื่น และคู่แข่งที่สำคัญในแอฟริกาไฮยีนาลายจุดสามสิบห้าการที่มีหรือไม่มีแผงคอรวมถึงสีและขนาดนั้นเกี่ยวข้องกับเงื่อนไขทางพันธุกรรมการเจริญเติบโตสภาพอากาศ และการสร้างเทสโทสเตอโรนมีหลักทั่วไปว่าขนแผงคอสีเข้มกว่า และใหญ่กว่าคือสิงโตที่มีสุขภาพดีกว่า การเลือกคู่ของนางสิงห์นั้นมักจะเลือกสิงโตเพศผู้ที่มีแผงคอหนาแน่น และมีสีเข้มที่สุด สามสิบหก จากการศึกษาในประเทศแทนซาเนียยังแสดงให้เห็นว่าขนแผงคอที่ยาวเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงการประสบบอกความสำเร็จในการต่อสู้ระหว่างสิงโตเพศผู้ด้วยกันอีกด้วยแผงคอที่เข้มดำอาจบ่งบอกถึงช่วงเจริญพันธุ์ที่ยาวนานกว่า และลูกหลานที่มีโอกาสรอดชีวิตสูงแม้ว่าต้องอดอยากในเดือนที่ร้อนที่สุดของปีก็ตาม สามสิบเจ็ด ในฝูงที่ประกอบไปด้วยสิงโตเพศผู้ สองถึงสาม ตัวมีทางเป็นไปได้ที่นางสิงห์จะจับคู่ผสมพันธุ์กับเพศผู้ที่มีขนแผงคอใหญ่ที่สุด หนักที่สุด สามสิบหก สิงโตซาโวเพศผู้มีขนแผงคอเพียงหรอมแหรมจากอุทยานแห่งชาติซาโวตะวันออกประเทศเคนยา นักวิทยาศาสตร์มีความเชื่อว่าสถานะความแตกต่างในระดับชนิดย่อยสามารถแบ่งแยกได้ทางสันฐานวิทยา ซึ่งรวมถึงขนาดของขนแผงคอรูปร่างทางสันฐานของสิงโต สามารถระบุถึงความแตกต่างของชนิดย่อยได้เช่นสิงโตบาบารีและสิงโตแหลมกูดโฮบอย่างไรก็ตามจากการศึกษาระบุว่าปัจจัยจากสิ่งแวดล้อมที่มีอิทธิพลต่อสีและขนาดของขนแผงคอสิงโตเช่นอุณหภูมิในสภาพแวดล้อม สามสิบเจ็ด เช่นอากาศหนาวเย็นของสวนสัตว์ในยุโรปและอเมริกาเหนืออาจมีผลทำให้ขนแผงคอหนาและหนักขึ้น ดังนั้นแผงคอจึงเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมที่จะใช้ในการระบุถึงชนิดย่อย สิบเอ็ด สามสิบแปด แต่อย่างไรก็ตามสิงโตเอเชียเพศผู้มีขนแผงคอบางกว่าสิงโตแอฟริกาโดยเฉลี่ย สามสิบเก้า มีรายงานถึงสิงโตเพศผู้ที่ไม่ปรากฏขนแผงคอในประเทศเซเนกัลและอุทยานแห่งชาติซาโวตะวันออกในประเทศเคนยาและสิงโตขาวเพศผู้ตัวแรกเริ่มจากทิมบาวติ ทิมบาวที นั้นก็ไม่มีแผงคอด้วยเช่นกันฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนั้นมีความเกี่ยวข้องกับการเจริญของขนแผงคอ ดังนั้นสิงโตที่ได้รับการทำหมันนั้นบ่อยครั้งที่มีแผงคอเพียงเล็กน้อยหรือไม่มีเลยเนื่องจากไปการนำเอาต่อมบ่งเพศที่เป็นแหล่งสร้างเทสโทสเตอโรนออกไป สี่สิบ สิงโตที่ไม่มีขนแผงคออาจพบในประชากรสิงโตที่มีการผสมพันธุ์ในเชื้อสายที่ใกล้ชิด ซึ่งเป็นผลมาจากภาวะการเจริญพันธุ์ต่ำ สี่สิบเอ็ด ภาพวาดฝาผนังของสิงโตถ้ำยุโรป ได้แสดงถึงสัตว์ที่ไม่มีขนแผงคอ หรือมีเพียงเล็กน้อยซึ่งชี้ให้เห็นว่าสิงโตชนิดนี้ไม่มีขนแผงคอ ยี่สิบห้า สิงโตขาวไม่ได้รับการจำแนกออกเป็นชนิดย่อยของสิงโต แต่เป็นลักษณะพิเศษทางภาวะพันธุกรรมที่เรียกว่าภาวะด่างลูซิซึม สิบ ซึ่งเป็นสาเหตุให้สีซีดลงเป็นภาวะที่พบในเสือโคร่งขาวเช่นเดียวกันภาวะนี้คล้ายกับภาวะการมีเม็ดสีมากเกินไปเมเลนิซึมเช่นเดียวกับเสือดำลักษณะของสิงโตขาวไม่ใช่ภาวะเผือกยังมีเม็ดสีปกติในตาและหนังบางครั้งสามารถพบสิงโตขาวซานเวน Panthera leo krugeri ได้ในบริเวณอุทยานแห่งชาติครูเกอร์ และเขตสงวนส่วนบุคคลทิมบาวาด Timbavati Private Game Reserve ซึ่งอยู่ใกล้เคียงในทางตะวันออกเฉียงใต้ของแอฟริกา แต่ในสถานที่เลี้ยงกลับพบเห็นได้เป็นเรื่องปกติจากการเพาะพันธุ์ด้วยการคัดเลือกอย่างจงใจ โดยทั่วไปแล้วขนของสิงโต จะมีสีครีมซึ่งเกิดจากยีนด้อย สี่สิบสอง มีรายงานว่ามีการเพาะพันธุ์สิงโตขาวในค่ายพักในแอฟริกาใต้ เพื่อใช้เป็นเหยื่อสำหรับเกมล่า Canned Hunt สี่สิบสาม เควิน ริชาร์ดสัน เควิน ริชาร์ดสัน ผู้เชี่ยวชาญพฤติกรรมสัตว์ โดยเฉพาะกับเสือและสิงโตในแอฟริกาปัจจุบันเขาทำงานอยู่ในสถานที่พิเศษที่ชื่อว่าอาณาจักรสิงโตขาวในเมืองบรูเดอร์สทรูม บรูเดอร์สทรูม สี่สิบสี่ ซึ่งห่างจากโจฮันเนสเบิร์ก ห้าสิบ ไมล์ สี่สิบห้า สถานที่นี้สร้างขึ้นด้วยความช่วยเหลือของรอดนี่ฟูล รานีฟู สี่สิบหก และสร้างสำหรับถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง White Lion Home is a Journey สี่สิบห้า ที่แห่งนี้มีสิงโตขาวถึง สามสิบเก้า ตัว สี่สิบสี่ ริชาร์ดสันได้ทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะป้องกันและรักษาสายพันธุ์สิงโตสีขาวไว้ สถานอนุรักษ์นี้ปัจจุบันเป็นทรัพย์สินส่วนตัว แต่มีแผนที่จะยกให้เป็นสาธารณสมบัติในเร็วๆนี้ สี่สิบเจ็ด พฤติกรรม สิงโตใช้เวลาส่วนมากไปกับการพักผ่อนประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงต่อวัน สี่สิบแปด แม้ว่าสิงโตจะสามารถกระตือรือร้นได้ทุกช่วงเวลาแต่โดยทั่วไปแล้วมันจะกระตือรือร้น และมีชีวิตชีวามากที่สุดตอนพลบค่ำกับช่วงเข้าสังคมแต่งขน และขับถ่ายเมื่อต้องล่าเหยื่อสิงโต จะกระตือรือร้นเป็นพักๆไปตลอดทั้งคืนจวบจนกระทั่งรุ่งเช้า โดยเฉลี่ยแล้วสิงโตจะใช้เวลาเดินสองชั่วโมง และกิน ห้าสิบ นาทีต่อวัน สี่สิบเก้า การรวมฝูง สิงโตเป็นสัตว์จำพวกแมวที่อยู่เป็นสังคมมากกว่าแมวป่าชนิดอื่นๆ ที่มักอยู่อย่างโดดเดี่ยวสิงโต เป็นสัตว์นักล่าที่มีสังคมสองรูปแบบรูปแบบแรกเป็นการรวมตัวกันที่เรียกว่าฝูง Prides ห้าสิบ ปกติฝูงหนึ่งจะประกอบไปด้วยสิงโตตัวเมีย ห้าถึงหก ตัวลูกสิงโต และสิงโตตัวผู้ หนึ่งถึงสอง ตัวซึ่งเป็นคู่ของนางสิง แม้ว่าจะมีการพบฝูงขนาดใหญ่ที่มีจำนวนสิงโตถึง สามสิบ ตัว ตัวผู้ในฝูงจะมีไม่เกิน สอง ตัวแต่อาจเพิ่มจำนวนถึง สี่ ตัว และลดจำนวนลงเมื่อเวลาผ่านไปลูกสิงโตตัวผู้จะถูกขับออกจากฝูงเมื่อโตเต็มที่ นางสิงสองตัวและสิงโตตัวผู้หนึ่งตัวในตอนเหนือของเซเรนเกติ พฤติกรรมการรวมกลุ่มทางสังคมแบบที่สองเรียกว่าพวกเร่ร่อน โนแมส มีขอบเขตการหากินกว้างและย้ายถิ่นฐานเป็นระยะระยะอาจเป็นสิงโตโทนหรือคู่สิงโต ห้าสิบ คู่สิงโตนั้นบ่อยครั้งเป็นสิงโตตัวผู้ที่ถูกขับไล่ออกจากฝูงที่มันเกิดฝูงเดียวกันสิงโตอาจเปลี่ยนวิถีชีวิตจากพวกร่อนเร่อาจจะกลายเป็นผู้อยู่อาศัยในฝูง และอาจเป็นในทางกลับกันสิงโตตัวผู้จะมีวิถีชีวิตแบบดังกล่าว แต่สิงโตตัวผู้บางตัวจะไม่เคยรวมฝูงเลยตลอดชีวิต สิงโตตัวเมียที่กลายเป็นพวกเรินจะเข้าร่วมฝูงใหม่ยากมากเพราะตัวเมียในฝูงใหม่จะพยายามกีดกันไม่ให้ตัวเมียที่ไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดเข้าร่วมฝูงของครอบครัว พื้นที่ที่ฝูงสิงโตอาศัยอยู่เรียกว่าอาณาเขตของฝูง Pride Area ขณะที่พวกเร่ร่อนเรียกว่าขอบเขต Range ห้าสิบ ตัวผู้ในฝูงมักจะอยู่ในบริเวณชายขอบอาณาเขตลาดตระเวนไปในอาณาเขตของตนพฤติกรรมทางสังคมที่ปรากฏขึ้นมากกว่าแมวชนิดใดที่พัฒนาขึ้นในนางสิงห์นั้นยังคง เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันว่า เพราะเหตุใดคอวามประสบความสำเร็จในการล่าสัตว์ที่เพิ่มขึ้นเป็นเหตุผลที่เห็นได้ชัดจากพฤติกรรมทางสังคมดังกล่าวแต่การตรวจสอบยังน้อยเกินไปที่จะยืนยันได้สมาชิกของฝูงมีแนวโน้มที่จะได้รับบทบาทเดียวกันคือนักล่าแต่อย่างไรก็ตาม บางตัวจะได้รับบทบาทเลี้ยงดูลูกซึ่งอาจถูกปล่อยทิ้งไว้ตามลำพังเป็นเวลานานสุขภาพของนักล่าเป็นสิ่งแรกที่สำคัญต่อการอยู่รอดของฝูงพวกมันมักเป็นพวกแรกที่ลงมือกินเหยื่อณสถานที่ที่มันล้มเหยื่อ ได้ประโยชน์อื่นๆที่ได้รับจากการรวมฝูงประกอบด้วยการเลือกสรรเชิงเครือญาติ Kin Selection แบ่งปันอาหารกับสิงโตที่มีความเกี่ยวข้องทางสายเลือดดีกว่าคนแปลกหน้าปกป้องลูกสิงโตดูแลอาณาเขตและประกันว่าจะปลอดภัยจากการบาดเจ็บและความหิวในสิงโตรายตัว นางสิงห์จะทำหน้าที่ล่าเหยื่อเพื่อเป็นอาหารของฝูงเสียส่วนใหญ่ เนื่องด้วยมีขนาดเล็กกว่ารวดเร็วกว่า และกระฉับกระเฉงกว่าตัวผู้และไม่มีภาระจากขนแผงคอที่มีน้ำหนักมาก ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดความร้อนสูงเกินไประหว่างกิจกรรมเหล่าตัวเมียจะประสานงานและทำงานร่วมกันเป็นทีมเพื่อย่องตามเหยื่อและล้มเหยื่อจนประสบความสำเร็จจะอย่างไรก็ตามถ้าตัวผู้อยู่ใกล้กับสถานที่ล่าตัวผู้มีแนวโน้มที่จะเข้าครอบครองเหยื่อที่นางสิงห์ล่าได้ตัวผู้จะแบ่งปันเหยื่อให้กับลูกสิงโตมากกว่าแบ่งให้กับตัวเมีย แต่เกิดขึ้นน้อยมากที่ตัวผู้จะแบ่งปันเหยื่อที่มันล่าได้เองเหยื่อขนาดเล็กจะถูกกินในจุดที่ล่าได้โดยแบ่งปันกันในหมู่นักล่าเมื่อล้มเหยื่อขนาดใหญ่ได้สิงโตมักจะลากเหยื่อไปกินในอาณาเขตของฝูงแม้จะมีการแบ่งปันเหยื่อขนาดใหญ่ ห้าสิบเอ็ด สมาชิกฝูงมักประพฤติตัวก้าวร้าวใส่สมาชิกตัวอื่น และแต่ละตัวจะพยายามกินอาหารให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ สิงโตทั้งสองเพศจะช่วยกันปกป้องฝูงจากผู้บุกรุกโดยมีสิงโตบางตัวเป็นผู้นำในการต่อต้านผู้บุกรุกขณะที่ตัวอื่นล้าอยู่ข้างหลัง ห้าสิบสอง แต่สิงโตมีแนวโน้มที่จะคงบทบาทเฉพาะในฝูง ดังนั้นสิงโตตัวที่ล้าหลังอาจมีหน้าที่อื่นในกลุ่ม ห้าสิบสาม สมมติฐานคือมีรางวัลที่เกี่ยวข้องกับการกลายเป็นจ่าฝูงของงอผู้ที่ขจัดผู้บุกรุกไปได้ และระดับของนางสิงห์ได้จะได้รับจากความรับผิดชอบขับไล่ผู้บุกรุกนั้น ห้าสิบสี่ สิงโตตัวผู้ในฝูงจะปกป้องความสัมพันธ์ของมันกับฝูงไว้จากสิงโตตัวผู้นอกฝูงที่พยายามเข้าแทนที่ความสัมพันธ์นั้น ตัวเมียถือว่าเป็นหน่วยทางสังคมที่มั่นคงในฝูงและไม่ยินยอมให้ตัวเมียนอกฝูงเข้าร่วมฝูง ห ห้าสิบห้า การเปลี่ยนแปลงของสมาชิกจะเกิดจากการเกิด และตายของนางสิงห์เท่านั้น ห้าสิบหก แม้ว่าตัวเมียบางตัวจะผละจากฝูงกลายเป็นพวกเร่ร่อน ห้าสิบเจ็ด ในทางกลับกันตัวผู้ที่ยังเด็กจะออกจากฝูงเมื่อโตเต็มที่ประมาณอายุ สองถึงสาม ปี